เรื่องเสือเย็น เมื่อก่อนนั้นวิถีชีวิตยังคงอยู่กับธรรมชาติ เรื่องราวของผีสางมีอยู่มากมาย อย่างเช่นเรื่องของเสือเย็นนั้น สำหรับเสือเย็นเป็นครึ่งคนครึ่งผีที่เที่ยวหากินเนื้อ หรือว่าคนในตอนกลางคืนดึกๆ มีเรื่องเล่าอยู่ว่า วันหนึ่ง เสือเย็นตัวหนึ่ง ได้แปลงกายไปเที่ยวที่บ้านของสาวคนหนึ่ง กะจะหลอกสาวคนนี้มากินเป็นอาหาร มันก็ไปเที่ยวที่บ้านสาวนี้ตั้งแต่หัวค่ำจนดึก เสือเย็นตัวนี้มันนั่งอยู่ที่บนบ้าน ตรงช่องที่เจ้าของบ้านนั้นกวาดฝุ่นผงลงตรงช่องนั้น เพื่อที่มันจะได้เอาหางของมันนั้น ลอดลงมาที่ช่องนั้นได้ พอตกดึกพี่ชายของสาวบ้านนี้ กลับหลังจากที่ไปเที่ยวที่บ้านสาวอีกหมู่บ้านหนึ่ง เมื่อมาถึงที่บ้านตน ก็เห็นชายหนุ่มนั้นนั่งบนเรือนตน แต่กลับมีหางลอดลงมาที่ใต้พื้นบ้าน มันก็รู้ทันทีว่าหนุ่มคนนั้นเป็นเสือเย็นที่อยู่บ้าน พี่ชายจึงวิ่งเข้าไปในบ้านบอกพ่อของตนเองให้ได้รู้ ฝ่ายพ่อสาวเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วก็นั่งอยู่ในห้องนอนตนเอง เพื่อสานวัวธนูด้วยตอกไม้ไผ่ แล้วก็เสกคาถาอาคมลงที่วัวธนู หลังจากที่เสกคาถาอาคมแล้ว พ่อสาวคนนั้นก็ปล่อยวัวธนูออกไปชนกับเจ้าเสือเย็นตัวนั้น เมื่อเสือเย็นเจออาคมอย่างนั้น มันก็พยายามที่จะสู้ ลงไปสู้กันกับวัวธนูอาคมที่หน้าบ้านสาว จนเจ้าเสือเย็นหนีไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะสู้วัวธนูได้ พอรุ่งเช้าก็มีคนไปพบซากของเสือตัวหนึ่ง นอนตายไส้ทะลักอยู่ในบ้านของชายหนุ่มอีกหมู่บ้านหนึ่ง ทุกคนก็ได้รู้ว่า ชายคนนี้เป็นเสือเย็น และตายเพราะถูกวัวธนูขวิดตาย เนื่องจากจะไปหลอกสาวอีกหมู่บ้านหนึ่งมากิน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสือเย็นหรือเสือสมิงที่เล่าสืบต่อกันมาหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งนั้นมีคนเล่าว่า ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีวัดหนึ่ง ชาวบ้านเล่าลือกันว่า เจ้าอาวาสวัดนั้นเป็นเสือเย็น เสือเย็นก็คือคนที่เรียนคาถา ท่องคาถามานานจนแปลงกายเป็นเสือก็ได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีกลุ่มพ่อค้าวัวต่างรอนแรมมาจากต่างบ้านต่างเมือง 2-3 คนด้วยกัน ก็มาพักที่วัดนี้ ชาวบ้านที่เล่าลือกันว่าเจ้าอาวาสวัดนี้เป็นเสือเย็น ชอบจับเอาพระเณรในวัดไปกินจนไม่เหลือใคร พอชาวบ้านรู้ว่ามีพ่อค้าวัว มาจากต่างถิ่นจะมาพักที่วัดนี้ ก็เป็นห่วง จึงไปเล่าให้พ่อค้าเหล่านั้นได้ฟังว่า โอ้ยพ่อลุง อย่าไปพักที่วัดนั้นเลย วัดนั้นนะเจ้าอาวาสมันเป็นเสือเย็นนะ พ่อค้าก็ว่า จริงเหรอ ชาวบ้านก็บอกด้วยความเป็นห่วง จริงๆนะพ่อลุง ถ้าไปพักที่วัดนั้นจะไม่รอดนะ มันจะเอาไปเสียหมดนะพ่อลุง แต่พ่อค้าเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก พวกเราไม่กลัวหรอก เหตุที่พ่อค้าเหล่านั้นไม่กลัว เพราะพวกเขาก็มีคาถาอาคมมากมาย จึงไม่หวั่นกลัวอะไรเลย พ่อค้าเหล่านั้นจึงไปพักที่วัดนั้น ในอดีตนั้นทั้งกุฏิวิหารก็เก่าแก่รกร้าง ไม่ได้เป็นอาคารมั่นคงเหมือนในปัจจุบันนี้ ฝ่ายเจ้าอาวาสแก่เห็นพ่อค้ามากันหลายคน ก็นึกดีใจว่า วันนี้ละจะได้กินอิ่มก็วันนี้ละ ฝ่ายพ่อค้านั้นพอตกค่ำ ก็นั่งถักวัวธนู เอาตอกมาสานเป็นวัวธนู ประตูมีกี่บานก็สานวัวธนูเท่านั้น ฝ่ายเจ้าอาวาสก็ตะโกนถามลงมาด้วยเสียงแหบแห้งว่า พ่อออก ศรัทธาหลับแล้วหรือ พ่อค้าก็ตอบไปว่า ยังไม่หลับครับตุลุง แล้วก็ช่วยกันสานวัวธนูต่อไป ไม่นานเจ้าอาวาสก็ถามลงมาอีกว่า พ่อออกหลับแล้วหรือยัง พ่อค้าก็ตอบไปอีกว่า ยังไม่หลับครับ พวกพ่อค้าก็สานวัวธนูแล้วก็เสกคาถาใส่ แล้วเอาไปวางที่ประตูแต่ละบานแต่ละบาน เจ้าอาวาสก็ถามลงมาอีกเป็นครั้งที่สาม พ่อค้าก็ตอบไปเหมือนเดิมว่ายังไม่หลับ อีกสักพักเจ้าอาวาสนั้นก็ถามลงมาอีก คราวนี้พวกพ่อค้าแกล้งเงียบ เจ้าอาวาสนั้นจะถามว่า ลงมากี่ครั้งก็ไม่ตอบ เจ้าอาวาสก็คิดว่าคงหลับกันแล้ว จึงลุกขึ้นนั่งท่องคาถาแล้วแปลงกายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ กระโดดลงจากกุฏิแล้ววิ่งเข้าไปในวิหาร พอกระโจนเข้าไปในวิหารวัวธนูที่พ่อค้าสานไว้ ก็ขยายร่างใหญ่โต แล้ววิ่งเข้าหาเสือเย็นจนเสือเย็นล้มลง เสือเย็นหรือเจ้าอาวาสที่แปลงกายมานั้นก็ตายคาประตูวิหาร แล้วก็กลายร่างกลับคืนเป็นเจ้าอาวาส ฝ่ายชาวบ้านพอมาเห็นศพเจ้าอาวาสตอนเช้า ก็รู้ว่าเจ้าอาวาสเป็นเสือเย็นอย่างที่ลือกันจริงๆ จึงเรียกวัดนั้นว่า วัดเสือเย็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา